สวัสดีค่ะทุกคน คนราศีเมษ ขอต้อนรับสู่ Messagetarotbyta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคนราศีเมษจะสบายดีนะคะ มาเริ่มมามอยสไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ คนราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างคะ บางคนมีสองงานหรือเปล่า งานหลักงานเสริม คุณค่อนข้างมั่นใจอะ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างอยู่ หรือบางคนอาจจะลองมองอะไรบางอย่างที่อยากจะไปเริ่มงานที่ใหม่ ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น หรือบางคนอาจจะอยากศึกษาอะไรเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่คุณจะได้ออกจากงานประจำก็ได้ คุณมีวินัยมากเลย คุณอาจจะมีตัวเลือกอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอยากจะทำ แต่ว่าคุณคิดมาตลอดเลย แต่คุณยังไม่ลงมือ ช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณพยายามทำสิ่งเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันให้เป็นประจำอะ กับเรื่องเรื่องนี้นะ ที่คุณอยากจะทำมันจริงๆอะ หรือคุณอาจจะไปเรียนอะไรบางอย่าง แล้วก็อยากจะเอาชนะตัวเองอะ challenge ตัวเองอะไรในบางเรื่องอะค่ะ เพื่อให้เช่นไปเรียนรู้เรื่องเงิน เก็บเงินยังไง เงินคืออะไร อะไรแบบเนี้ย เพื่อ challenge ตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองรู้มากขึ้น เพื่อที่จะได้เข้าใจเงินมากขึ้น หรือถ้าคุณแบบ เอ้ย อยากเป็นผู้จัดการ อยากเป็นตำแหน่งที่สูงกว่า คุณก็อาจจะไปเรียนรู้ว่า เออ คนที่อยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าคุณน่ะ จะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะ อืม หรือ อ่า บางคนนะ บางคนมีการทะเลาะกับคู่ของคุณด้วย คนที่คุณคุยกันอยู่ คนที่คุณดีลกันอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้เพราะมีไพ่คู่ขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นการทะเลาะที่คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เหมือนหยุมหัวกันน่ะ เป็นในแนวทางของเพื่อนนะคะ คือคุยได้ทุกเรื่องก็ได้นะ สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ มีพลังงานนี้ขึ้นมาว่าเออ มีการมีมีปากเสียงกันนะ แต่มันดูไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะว่าเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน อืม แต่ว่าบางครั้งบางทีอ่ะ การที่มีปากเสียงกับคนคนเนี้ย เป็นคนที่คุณรู้สึกดีกับเขาเนี่ย มันก็ทำให้คุณมีความคิดมากนะ ว่าเออ การที่เราเถียงกันบ่อยๆ หรือทะเลาะกันบ่อยๆอ่ะ เขาจะเบื่อไหม เขาจะไปจากคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ การกระทำของเขาค่อนข้างชัดเจน อืม เขาไม่ได้แบบทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ เอาง่ายๆ คราวเนี้ย บางคนอาจจะมีตัวเลือกอะไรบางอย่างที่ คุณอยากจะทำอยากจะไป แต่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ กำลังศึกษาอยู่นะ จากพลังงานที่ตารู้สึกของคนราศีเมษนะคะ ศึกษาอะไรบางอย่าง เรียนรู้อะไรบางอย่าง เริ่มต้นอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังไม่มั่นใจมากนักในบางเรื่อง เออ จะทำอะไรดี จับงานนู้นงานงานนี้เต็มไปหมด แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เป็นประจำวันที่คุณทำอยู่ อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ การพูดคำเชิงบวก การเรียนรู้ การฟังพอดแคสต์ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำหลายๆงานพร้อมกันก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่า เรื่องนี้จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม คือเรื่องอะไรคะ ตารู้สึกถึงมันจะมีความใจร้อนของคุณเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเงินหรือเป็นคนที่คู่ของคุณน่ะ สมมตินะ คุณมีแฟน แล้วคุณหาเงินมาเหนื่อยมากเลย แต่คู่ของคุณชอบพาคุณไปใช้เงินน่ะ คุณก็แบบไม่กล้า แต่ก่อนก็อาจจะแบบไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ ไปไปได้ไปได้อะไรเงี้ย แต่ว่าหลังๆเนี่ยเนี่ยในเดือนพฤษภาคมอ่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะมีการแบบเฮ้ยปฏิเสธคู่ของคุณมากขึ้น แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของการทำงานมากขึ้น สมมุติว่าถ้าคนราศีเมษที่มาดูคุณทำฟรีแลนซ์เนี่ย คุณจะคิดถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้น การปิดบ้าน การ คุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง แต่ระหว่างทางที่คุณเดินอยู่อะ มัน ค่อนข้าง ขรุขระ หรือว่ามันไม่ได้เป็นทางเรียบอยู่แล้วอะค่ะ มันไม่ค่อยมีงบดุลมากนัก หมายถึงถนนนะ ถนนนะ เออ มันก็อาจจะขรุขระบ้าง มันไม่เป็น ไม่เรียบเนียนบ้าง เออ นั่นก็ นั่นแหละคือชีวิต คราวนี้ คราวนี้ มันอาจจะเป็นไปได้นะ มันอาจจะเป็นไปได้ก็คือว่า ถ้าสมมุติคุณมีครอบครัวที่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ สิ่งที่ดีมากนัก เวลาพูดถึงครอบครัวสำหรับคนราศีเมษบางคนเท่านั้นเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันค่อนข้าง toxic นะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่จบ กัน ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของการพูดคุย ในเรื่องของทัศนคติอะไรบางอย่างที่ไม่ลงรอยกันอะเดี๋ยวจะได้เคลียร์กัน คราวนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าคุณต้องอดทนหน่อย อืม เช่น มีปัญหากับแม่ มีปัญหากับพ่อ หรือคนอื่นๆก็ได้นะคะ ในครอบครัว คู่ของคุณก็ได้ อาจจะมีบางอย่างที่ พูดแล้วมัน ไม่เข้าหูอ่ะ เออ มัน มันดูยากไปหมด มันดูแบบ ไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวคุณจะได้มีการพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องแค่อดทนเยอะๆ แล้วเดี๋ยวสถานการณ์เนี้ยมันจะ ผ่านไปได้ ด้วยดี นะคะ ถ้ามองเป็นเรื่องว่า เออ จะมีการเดินออกมาจากความรักไหม บางคนอาจจะเป็นไปได้ที่มีการเดินออกมาจากความรักก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องยากมากๆเลย อาจจะมีใครบางคนที่คิดอะ ว่าอยากจะเดินออกมา สมมติถ้าความสัมพันธ์ toxic นะ คุณกำลังคิดแต่ว่ายังไม่เดิน เหมือนกำลังวางแผนการที่จะเดินออกมา แต่ต้องคิดให้รอบคอบมากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หรือคุณอาจจะมีแผนการเดินทางไป หาใครสักคนหนึ่งที่ต่างประเทศก็ได้นะ อืม คราวเนี้ยอดทนแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ตาขอดูหน่อยได้ไหมว่า ห้าดาบอะ คุณ คนราศีเมษบางคนอาจจะมีเป็นคนคิดมาก เป็นคนใจร้อน แล้วก็แบบโทษตัวเองอะค่ะ เออ โดยเฉพาะ เรื่องราวเกี่ยวกับในความสัมพันธ์ของคุณเนาะ กับใครก็ได้นะ แต่คราวเนี้ย เขาบอกว่าถ้าคุณ ชัดเจนอะ ถ้าคุณไม่อยากทำอะไร ให้พูดกับคนคนนั้นไปตรงๆ อย่าไปเกรงใจ นั่นคือสิทธิ์ของคุณพูดไปเลย ถ้าคุณคิดมากเรื่องอะไร อย่าไปเก็บไว้คนเดียว คือถ้าคุณไม่กล้าพูด คุณก็จะต้องเก็บเรื่องราวเนี้ยไว้ในตัวคุณแล้วมันทับถมไปเรื่อยเดี๋ยววันหนึ่งมันก็แบบตุ้มแล้วกลายเป็นโกโก้คันช์อย่างเงี้ยทุกคน อืมอาจจะมีบางเรื่องที่มีปากเสียงกับคนที่เป็นเก้าเหรียญน่ะ เขาอาจจะมีเงินเยอะกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ ที่เป็นเนี่ยเป็นผู้หญิง หรือไม่ก็เขามีลักษณะแบบนี้ค่ะ ลักษณะของเขาก็คือ มีความเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมั่นใจในคำพูดตัวเอง เป็นคนมีความรู้เยอะ คุณอาจจะมีปัญหาคนเนี้ย ซึ่งเป็นไปได้หลายๆคนมากเลย เช่นเจ้านายคุณแฟนคุณนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ แค่อย่าใจร้อนจนเกินไป อืม ขอดูเพิ่มจ้ะตารู้สึกถึงการเดินทางอะ รู้สึกถึงการมองไปข้างหน้า การรอ สมมุติถ้าคุณเป็นคนที่มีงานหลายงานอะ ไอ้งานหลายงานของคุณอาจจะทำให้คุณอารมณ์สวิง เพราะคุณจะควบคุมเวลาได้ไม่ค่อยดี แล้วอารมณ์ก็จะไม่ดีตามไปด้วย การนอนด้วย การนอน การกินสำคัญมากเลยค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนะบางคนจะกลับมาในชีวิตคุณ คนที่เป็นคนจุกจิกจู้จี้อ่ะ ไม่รู้ใคร จะวนกลับมา แล้วเขาอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คนในครอบครัว ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาพูดแบบเนี้ย ทำไมเขาคิดถึงแต่ตัวเองอ่ะ อืม แล้วคุณก็จะสร้างกำแพงกั้นเขาไว้ แล้วคุณก็อาจจะไปลงกับเขาอ่ะ ตารู้สึกว่าภาพรวมใหญ่ๆเลยอ่ะ คนราศีเมษที่จะเรื่องที่นี้จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่า คุณอาจจะต้องคุยเยอะมากเลยอ่ะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ คุยกับคนใกล้ชิดใกล้ตัว โดยเฉพาะคนในครอบครัวเยอะมากๆ เพื่อหาข้อตกลงร่วมกัน เพื่อหาทางออกร่วมกัน หรืออะไรที่มันติดใจอยู่อ่ะ มันจะถูกเคลียร์ออกอ่ะ มันจะจบแล้วมันจะเบาอ่ะ เช่น ถ้าคุณมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งอยู่คนในครอบครัวนะ แล้วคุณไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้จบ เนี่ย ไอ้ความรู้สึกเนี้ย หรือคนคนเนี้ย จะวนกลับมาให้คุณได้เคลียร์ ได้จบ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ อืม ไม่เป็นไรค่ะ มันก็แค่จุด จุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง หรือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นอย่าไปใจร้อนมากจนเกินไป ไพ่บอกนะคะ มีสติ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเอง เพราะว่าเมื่อกี้ตาเห็น หกไม้เท้าแล้ว นั่นเองจ้ะ ดูเรื่องของการงานหน่อย การงานคนราศีเมษ ในเดือนพฤษภาคม ใบนี้พลิกออกมา มีวินัยค่ะ หรือไม่ก็บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ องค์กรต่างประเทศ หรืออยู่ต่างประเทศก็ได้ โอ้ เรื่องงานไม่ต้องมีความเป็นกังวลอะไรเลย มีคนช่วย support คุณอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกดีกับงาน มากๆเลย มีความสุขกับงานที่ทำนะคะ คืออันดับแรกเลยเขาบอกว่าใดๆ คุณจะต้องรอบคอบ คุณจะต้องมีวินัย แล้วก็รู้สึกสนุกมีความสุขกับงานที่คุณทำ เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ เงิน ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ความสุขของคุณ เงินของคุณ อารมณ์ดีๆของคุณ ก็จะมีมากขึ้น คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานั่นเองค่ะ อืม งานโอเคเลย เรื่องของความรักล่ะ ใครก็ได้ไพ่อยากบอกว่าอะไรคะไพ่ ไพ่ ไพ่อันนี้เข้ามาแบบวอลแวร์ตลอด ความรักบางคนดีลกับคนต่างประเทศ หรือคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศ สมมุติถ้าคุณอยู่กับคนที่ไม่ชัดเจนอะว่าจะเอายังไงกับคุณต่อไปอะแล้วคุณพยายามคิดต่อสู้ว่าจะเอายังไงดี ตาก็รู้สึกว่าคุณต้องนิ่งให้ได้มากขึ้น เพราะว่าอย่าไปพยายามเปลี่ยนอะไร ที่มันเป็นสิ่งที่เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเอง ก็ต้องให้มันเป็นไปเช่นนั้น มีบางอย่างเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่คุยกับคนต่างประเทศ แต่คนคนนี้ไม่เคยชัดเจนกับคุณเลยอะ แล้วคุณก็พยายามที่จะแบบ คุณรักเขาอะ คุณพยายามที่จะนิ่ง คุณพยายามที่จะต่อสู้ด้วยตัวเอง มันจะเป็นอย่างเงี้ยในเดือนนี้อยู่แล้วอะนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิม อืม ไม่ได้เห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ก็ยังคุยยังรอเหมือนเดิม ก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ก็เฉยๆแล้วนะ อืม สำหรับคนที่ไม่ใช่คนต่างประเทศอะ แต่ก็ไพ่ต่างประเทศขึ้นมาสองใบเนาะ คือคุณอาจจะติดต่อออนไลน์กับคนที่อยู่ไกลกันอะก็ได้ หรือถ้าคุณบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับต่างประเทศเลย คนคนนี้อาจจะทำงานองค์กรที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะค่ะ อืม หรือทำออนไลน์ไปเลย เออ คนรักของคุณทำออนไลน์ไปเลย แล้วคราวเนี้ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เขาพูดไม่ดีอะ แล้วคุณรู้สึกไม่ดี แต่คุณรักเขานะ แต่คุณก็อาจจะมาโทษตัวเอง อันนี้ก็ต้องระวังด้วย คุณก็แค่ผิดพลาด แล้วก็ต้อง ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษ แล้วก็แค่แก้ไขมันก็พอค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ คราวนี้ เรามาดูกันว่า เงินของคุณในเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรจ๊ะ ระวังเรื่องอารมณ์สวิง มั่นใจเข้าไว้ คุณเก่งอยู่แล้ว ศึกษาหาความรู้เยอะๆ เรื่องที่มันเป็นเชิงบวก เรื่องที่มันพัฒนาตัวเองอะนะคะ แล้วคุณรอดอยู่แล้ว ชีวิตของคุณมีความหวังอยู่เสมอ อย่าไปปล่อยให้ความกลัวมันมาครอบงำ มั่นใจว่าคุณเก่งพอ มั่นใจว่าคุณผ่านไปได้ ไม่มีเรื่องอะไรต้องเป็นกังวลเรื่องเงินเลย แต่อย่าอ่อนไหว จนเกินไปอะ เช่น ไปดูข่าวอะไรมาแล้วเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะ ซึ่งมันก็ไม่เคยดีทุกปีถูกไหม แล้วคุณก็ฝังใจ การที่คุณฝังใจคือคุณกำลังใช้กฎแรงดึงดูด แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ฝังใจ คุณก็แค่ดูข่าว แล้วไม่ต้องหยิบมันมาคิดอะ ก็แค่เห็น แล้วมันจะไม่เป็นแบบกฎแรงดึงดูด คุณจะไม่ดึงมันเข้ามาหาตัวนะคะ อืม ประมาณนี้นะ เรื่องเงินก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนอกจากอารมณ์ของคุณที่แบบกลัวว่าเงินจะไม่เข้าอ่ะ อย่าไปกลัวนะคะ เพราะเดี๋ยวมันเกิดขึ้นจริงนะ บทสรุปค่ะ เรียนรู้เยอะๆ <laughs> มาอีกแล้ว ตำแหน่งเดิมเลย เรียนรู้เยอะๆ มีความสุขกับสิ่งที่ทำ ฝันอะไรไว้ ตั้งเป้าอะไรไว้ มีวินัยแล้วทำมันให้ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีความคิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ในเดือนพฤษภาคม ค่อยๆจัดลำดับความสำคัญของความคิด แล้วเดี๋ยวคุณจะไม่ฟุ้งไปเรื่อยอะนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ ไม่ ว่าแบบไม่มั่นใจเรื่องอะไร จงมั่นใจไปเถอะว่า ถ้าคุณมั่นใจแล้วก็มูตัวเองอะ หรือมั่นใจในตัวเองอะ ตัวของคุณเองจะนำพาให้คุณไปอยู่ในจุดที่มันใช่ ที่มันถูกต้อง ที่มันได้ดี แน่นอนค่ะ ขอดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ตารู้สึกถึงไพ่ขึ้นมาหมดเลย คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับอะไรสักอย่างหนึ่งในเดือนพฤษภาคม คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะมีตัวเลือกอย่างอื่นไหม มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณที่ค่อนข้างมันต้องเปลี่ยนแล้วอะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นกับคนราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกผิด อืม ความรู้สึกไม่ดีพอ การทะเลาะกันของใครบางคน เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วคุณจะเบาขึ้น สามใบนี้คือแบบ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณกำลังจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวอะ สิ่งเนี้ยมันจะแน่นขึ้น มั่นคงขึ้น ไม่ไหลไปไหลมา แต่คุณจะชอมอช่างแม่ง <laughs> ไปเลยอะค่ะ เออ ประมาณนี้นะ โอเค เอาไว้แบบนี้ ขออนุญาตพูดไม่เพราะนะคะเมื่อกี้ ไพ่พันตาอยากจะบอกคนราศีเมษว่าอะไรคะ สักสี่ใบ โอ้ my gosh ใครซื้อบ้าน ใครปิดบ้านยินดีด้วยนะคะ โอเค ใครจะซื้อบ้าน ใครจะปิดบ้าน ใครแบบได้ทรัพย์สมบัติอะไรตายินดีด้วย แล้วเนี่ยมันอาจจะมีความวิตกกังวลหรือรู้สึกแย่หรือฝังใจอะไรบางอย่าง เตรียมตัวรับการช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนที่มาปลดปล่อยคุณจากฝันร้ายเนี่ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือแน่นอน อาจจะเป็นคลิปอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ปลดล็อกตัวเองมากขึ้น แล้วคุณจะมีชีวิตที่โอเคมากขึ้นแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผล มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้คนราศีเมษทุกๆคนเลย เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarotbyta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ